สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำผลการออกลาวพัฒนาครับ วันพุธที่ 22 เดือน 1 ปี 68 ก็เลขก็ออกไปที่ 774 361 4361 361 2 ตัวออก 61 ตัวเดียวออกเลข 1 เรามาดูกันครับว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุด เรามาดูหลักร้อยก่อนครับ หลักร้อยงวดนี้ มี 470 ก็ 4 มาหลัก 10 ครับ ก็ไม่มาอีกแล้วหลักร้อย งวดที่แล้วมา 0 มาทั้งได้ทั้งหลัก 10 หลักร้อย งวดนี้ก็มาหลัก 10 ล่างอีกแล้ว นี่ครับสำหรับหลักร้อยสูตรนี้ หลุดหลักร้อยแต่ไปเข้าหลัก 10 2 ตัวล่าง แล้วก็สูตร จะมีสูตรปลาตะเพียน สูตรปลาตะเพียนก็มาแค่ 4 ตัวเดียวครับ เด่น 5 2 0 งวดนี้ไม่มา ตัวเลขออกไปที่ 4 3 6 1 หลักร้อยไม่มาครับ มาแค่ 1 ตัวเดียว แล้วก็มาตรงนี้ 4 สูตรปลาตะเพียนสูตรนี้ งวดนี้ไม่เข้าครับ ส่วนสูตรนี้ นี่ครับ สูตรนี้มาครบหมดครับ แต่จับคู่ให้ ไม่มีสักคู่เลยครับ สูตรนี้มาครบ นี่ครับเลข 6 ตัวตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ 4 3 แล้วก็มี 1 เลข 6 ตัวนี้มาครบหมดครับ 4 ตัวเลย เลขออกไปที่ 4 3 6 1 นี่ครับ แล้วก็ได้ 7 มาอีกตัวหนึ่งเพราะว่า ลาวพัฒนาเขาออก 774 361 นี่ครับ เพราะว่า 774 เท่ากับว่ามี 7 ของเราเป็น 0 ครับ มันเบิ้ลข้างหน้า 77 เกือบออก 6 ตัวเลยครับสำหรับสูตรนี้ สูตรนี้ก็ประมาทไม่ได้ครับทิ้งไม่ได้เลยสูตรนี้ แล้วหลักร้อยก็ได้เลข 3 ด้วย เข้าหลักร้อยด้วยครับหลักร้อยสูตรนี้ เพราะแต่ละสูตรผมก็จะมีหลักร้อยทุกสูตรครับ แต่สูตรนี้ผมให้ 7302 ส่วนเลขพวงก็ยังมี 4 มี 7 มี 0 มี 1 ก็เข้าไปที่ 4 กับ 1 นี้ ตรงนี้ก็มา 4 แล้วก็ 6 สูตรนี้6ตัวนี่เกือบแตก6ตัวแล้วครับเนี่ย มาครบหมดเลย4 3 6 1สำหรับสูตรนี้ แล้วก็สูตรใหม่งวดนี้ลงสูตรใหม่2สูตร3สูตร ก็มีเริ่มจากสูตรนี้ก่อนครับก็4 3เลขเด่น2ตัวนี่เข้า2ตัวเลยครับตรงนี้ เข้า4 3เลย เลขออกไปที่4 3 6 1นี่ครับ ตรงนี้ก็มี4 3แต่จับคู่ให้ไม่มีครับมีแค่5 4 5 3สูตรนี้นี่ตัวเด่นถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ แต่จับคู่ถ้าเราจับลงมาอีกมันก็จะได้อยู่สาย4 3 3 4นี่ครับ แต่ตัวเด่นเขาคือ4กับ3เลยก็มาที่4 3นี่ครับ มา4 3 2ตัวล่างเลย ตรงนี้ อันนี้เป็นสูตรใหม่ครับ สูตรนี้ผ่าน ใช้ได้แล้วก็มาอีกสูตรหนึ่งนี่ครับ สูตรนี้นี่ตัวเด่นนี่ ถือว่าครบเครื่องเลยครับสำหรับ งวดนี้ หลักร้อยให้4กับ0หลักร้อยไม่มาครับแต่มาหลัก10ล่าง นี่ก็ได้4ออก4 3ตรงนี้ก็4กับ6ได้ทั้ง6 1 4 3นี่ครับสูตรนี้เป็นตัวเด่นนี่ ตัวเด่นนี่ เข้าหลายตัวเลยครับสำหรับสูตรนี้ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งครับ ถือว่าตัวเด่นนี่ ดีมากเลยครับสูตรนี้ เป็นสูตรใหม่ผมลงให้3สูตรวันนี้สูตรใหม่ ให้กำรู้อีก2สูตร เหลืออีกสูตรหนึ่งคือสูตรนี้ครับ ที่มี3ตัวบน สูตรนี้ก็มาครบเลยครับ นี่ครับ4 3 6 1ผมถึงให้เน้น1กับ4นี่ครับ แล้วข้างล่างมี6ได้2ตัวด้วยครับ6 1จับคู่ให้3ชุด ก็เข้าไปที่1661นี่แหละครับ แล้วตรงนี้ให้เห็นเด่น4ด้วย เนี่ยเลขออกไปที่4 3 6 1เกือบแตก3ตัวเหมือนกันครับเข้าได้6 1 1 6ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็มา16ตรงนี้นี่มาครบหมดเลยครับ4 3 6 1มาครบหมดเลยครับสูตรนี้ สูตรใหม่สูตรนี้ปังดีครับงวดนี้ นี่ครับ มา4ตัวเลยครับ4 3 6 1ตรงนี้ก็ได้6กับ1ก็3ตัวให้14 16 18เลขออก4 3 6 1ตรงนี้ก็เข้าแค่16ครับ อันนี้ก็4มา4มาหลักร้อย นี่ครับ สูตรนี้ถือว่าเดินดีครับ งวดนี้ก็เข้า16งวดก่อนเข้า00อันนี้เข้า44อันนี้81งวดนี้มา จับให้16ออก61สูตรนี้ดีมากครับสำหรับสูตรใหม่3สูตรเข้าหมดตัวเด่น จับคู่แล้วก็สุดท้ายก็คือสรุปให้ ก็เนี่ยครับ2ตัวล่างไม่เข้าครับแต่ว่า10ล่างให้5 4 5 0 4 1ก็ได้หลัก10ล่างคือเลข4 1ก็มา หลักหน่วยบน นี่ครับหลัก10 4 3ตัวนี้ได้6 1แล้ว2ตัวบน ให้16เลขก็ออกไปที่61ส่วนหลักร้อย ที่จับไว้ให้ตรงนี้ไม่มา เลขควงก็มาเลข1เลข4ก็ สูตรนี้ครับ ตัวเด่นนี่เด่นมากเลย3สูตร สูตรใหม่ลาวพัฒนาสูตรนี้ ตัวเด่น ก็เข้าไว้ที่4 3ส่วนตัวนี้ได้คู่ชุด1661ไป เกือบแตก3ตัวเหมือนกันครับแต่เลข6ตัวนี่มาครบหมดครับ4 3 6 1แล้วก็สูตรนี้สูตรใหม่เหมือนกัน3สูตร ตัวเด่นเข้าหมดเลยครับ ก็ มีใครโชคดีมั้งครับคอมเมนต์มาบอกด้วยครับเป็นยังไงมั่งงวดนี้ ก็คลิปนี้ก็เอา สรุปผลลาว มาให้ท่านได้ รับดูรับทราบกันหมดแล้วครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ